ของเราก็มีกับไอ้เก็บที่หนัก ได้เลยนะคะน้ำขวดสองขวดคนได้นะคะทำน้ำขวดได้ได้นะคะมานั่งทานได้แต่ไม่เอาก็หนูก็พูดที่เขาเอานะคะสาธุบุญค่ะ น้ำขวดสองขวดเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ครับ ก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านที่รถได้นะคะ
ครับก็เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ่า ญาติธรรมทาง YouTube นะครับ ผมเปิดไลฟ์แล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่าขัดข้องนะครับมีเกิดการขัดข้องก็เลยเปิดใหม่ เนาะนะครับ พี่น้องพี่น้องทางญาติธรรมทางเพจอาจจะ เมื่อกี้ผมอาจจะถือกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วย พอดี
รีบวิ่งไปเลย
ผมถอด โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งออกแล้วมา ขึ้น เอ่อขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ครับตอนนี้มาถึงกรม การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ สาขาประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะน้ำขวดน้ำ
หน้าการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับญาติธรรมทุกท่าน ครับตอนนี้ก็แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้ว สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ถนนโล่งหลวงตาท่านเดินได้ไวมากนะครับ นี่ก็มาได้หลายกิโลแล้ว ครับ สวัสดีพี่วิเชียรครับผม พี่พาคินพี่เตือนใจนะครับสวัสดีทุกทุกคนทุกท่านพี่บุญหนาสวัสดีครับผม พี่บุญหนานามสกุลพี่ นามสกุลพี่นี่ผมว่าจะถามหลายวันหลายรอบอยู่เนาะ พี่บุญหนานามสกุลพี่เหมือนกับนามสกุล มี พี่น้องอยู่ หมู่บ้านผมนะครับนามสกุลแบบพี่เลย นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่า นะครับเป็นญาติกับพี่บุญหนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะนามสกุลเหมือนกันเลย แต่ว่าว่าจะว่าจะถามอยู่แต่ไม่ได้ถามสักทีนะครับ สาธุสาธุครับ อ่าไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกับ
เอาน้ำเป็นน้ำมนต์หรือว่าดื่มได้เลยนะคะ
พี่บุญหนาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเครือญาติ นะครับแบบ
ได้เลยค่ะ
ห่างๆแบบไปรุ่นเอ่อ ปู่ย่าตายายของเราเนาะ สาธุสาธุครับ เหมือนกันไม่รู้จักกันท่านบอกนะครับใช่แล้วนามสกุลเหมือนกันกับพี่เลย ว่า ไม่รู้ว่าจะจะจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า บางครั้งบางที นะครับออกเอ่อพ่อแม่เรามีลูกมีหลานไป อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นบ้างเนาะหลายๆที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ก็มี สวัสดีพี่น้อยนะครับ สวัสดีพี่น้อยสวัสดีพี่เอ็มนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านยามเช้านะครับ หลวงตาท่านธุดงค์ได้ไวมากนะครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับทางเพจ Facebook ไลฟ์ตั้มดัมซิ่งทุกท่านแล้วก็ ไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับตั้มดัมซิ่ง ทุกคนทุกท่านนะครับพี่ชัยยุทธบอกว่าสวัสดี นะครับอีกรอบครับเสี่ยตั้มสวัสดีครับพี่ชัยยุทธสวัสดีครับผม เดินไวมากแล้วอากาศก็ไม่ร้อนนะครับ สาธุครับผม
น้ำค่ะได้เลยนะคะน้ำขวดสอง
ผมมีด้านหลังรับนะครับผมพี่
ขวดไว้แยกได้เลยนะ
สวัสดีพี่น้อยครับผม สาธุสาธุครับ ครับเดี๋ยวมีด้านหลังรับนะพี่นะ อ่าสวัสดีแอดตั้มนครปฐมจ้าสวัสดีครับสวัสดี พี่ๆที่อยู่นครปฐมนะครับเนาะ ลงไปรอลง YouTube คาดว่าแล้วไม่มีเข้ามา อ่ะครับสวัสดีพี่น้อยครับผม อ่าครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ อ่าญาติธรรมท่านส่งดาวมาให้ห้าสิบ ห้าสิบดวงนะครับเนาะทางเพจ เฟซบุ๊กไลฟ์ตั้มดั้มซิ่งนะครับ เอ่อพี่น้อย ไอ้พอดี พี่บุญมีแกอยากจะส่งดาวให้ แต่ แกก็ถามผมมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาส่งกันยังไงถ้าพี่รู้ก็ บอกให้ผมด้วยเด้อ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาส่งกันยังไงเห็นแต่พี่น้องส่งมาให้ผม <coughs> ทางเพจ แถวนี้จะถนนโล่งนะครับถนนจะโล่ง จะมี เป็นช่วงนะครับ ส่งที่รูปดาว ทำตามนะครับที่พี่ท่านบอกว่าส่งที่รูปดาว ให้ทำตามที่เขาบอกนะครับนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อยพี่หน่อยนะครับน้องทุกคนทุกท่าน พี่รัติการพี่ปทุมนะครับสวัสดีทุกท่านครับ ทางเพจทุกท่านนะครับ พัฒนา พี่ตั้มอย่าลืมนะครับที่โยครับผม สาธุสาธุครับผม นะ เมื่อเช้านี้ก็ ไม่เห็นกันเนาะไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับ
ถวายน้ำค่ะ
เอ่อพี่เอ็มบอกว่ายังไงนะครับ หันกล้อง คืนหลังให้ดูสักนิดหนึ่ง อยากดูกล้องหลังบอก สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พี่เอ็มบอกว่าอยากดูกล้องหลัง ไม่ใช่เจอ คุณหมอหรือเปล่าเนี่ยพี่เอ็มเลยอยากดู ฮะ สาธุสาธุครับ อ่าสวัสดีป้าอิ๋วฝรั่งเศสนะครับ พี่จิตตินะครับ อ่าสวัสดีครับคู่จิ้นพาเที่ยวครับสวัสดีทุกท่านครับ
เจ็บไหมพี่ เจ็บไหม ไม่ตก
สวัสดีพี่สนธยาครับผม พี่ลาตี้ ฟ้าครึ้มมากเลยใช่ไหมคะใช่แล้วพี่ ฝนตอนนี้ฝนกำลังหยุดนะครับ ฝนกำลังหยุดนะครับแต่ว่า ก็คงจะไม่น่าจะนานก็จะมาอีก บรรยากาศท้องฟ้าครึ้ม นะครับแล้วก็ลมไม่พัด เป็น ร้อนอบอ้าวนะเป็นอบอ้าว ช่วงนี้หลวงตาเดินได้ไวมากบ้านไม่ค่อยมีนะครับใช่แล้วครับพี่ สาธุสาธุ ใช่แล้วครับ ข้างหลังขึ้นรถกันหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่คุณหมอหนึ่งท่านนะครับที่เดินอยู่ข้างหลัง สาธุครับพวงมาลัยพี่นำใส่รถได้เลยเด้อครับผม พวงมาลัยนำไปไหว้พระนำใส่รถได้ครับ สาธุสาธุครับผม ครับ สาธุครับผมเดี๋ยวมีข้างหลังรับนะพี่นะ ถึงไหนแล้วครับเสี่ยตั้มถึงกรมประปามาแล้วครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับเตลิดกรมประปาส่วนภูมิภาคประจวบมาแล้ว หลวงตาไปเคาะรถพี่พวงมาลัยนี่พี่ใส่รถได้เลย นะครับผม พี่พักที่นี่บ่ พักเท่าบ่
แล้วอีกจากนั้นประมาณที่หาโลนี่แหละจังสิ
จะพักเที่ยงอ๋อพักเช้า พี่เวียนบอกว่าจะพักเช้าที่ปั๊มพีที
ทีมงานในของน้ำ
อ๋อ นะครับ จะยืนได้จะยืนไหว้หลวงปู่ได้ไหมนะครับใส่เหล็กได้ครับได้ท่านไม่ว่า ยืนไหว้หลวงปู่ก็ได้ครับ บอกท่านว่าเราใส่เหล็กนะครับ ได้ครับผมได้
ของเมื่อวานนี้ดูได้ในไหนอ่ะ
<coughs> พี่เอาไปในตั้มดัมซิ่งเด้อ
อ๋อโอเค
เพจด้วย YouTube ด้วย ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมไลฟ์ทั้งสองเลย ครับ <laughs> นะครับ ก็ อ่า สาวๆบอกว่า อ่าดูได้ที่ไหนผมก็เลยบอกว่าตั้มดัมซิ่งได้เลยครับเนาะ อ่าดูได้ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับเนาะติดตามรับชมได้ ปั๊ม พี ที นะครับปั๊ม พี ที หลวงตาบุญชื่น อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งพี่น้องก่อน ตอนนี้เก้านาฬิกาหกนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านพัก เท้าช่วงเช้าที่ปั๊มพีทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นะครับปั๊มพีที ครับ อ่า ครับตอนนี้ ก็ให้ท่านได้พักนะครับญาติธรรมทุกท่าน ตั้งแต่ท่านเดินออกจากโรงเรียนบ้านบึง ท่านก็เพิ่งเข้าพักนะครับที่นี่นะครับเป็นจุดแรก ปั๊มพีที นะครับท่านจะพักเท้านะครับ อ่าก็คือพักเท้าช่วงเช้าเพราะว่าเมื่อเช้านี้ท่านเดินมาได้หลายกิโลมาก นะครับได้ไกลมากนะครับเนาะ ก็วันนี้ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับญาติธรรม ไม่ค่อยเยอะห่างๆนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ
สอง
ครับ
ท่องคาถาได้หมดแต่ลืมพระคาถายาพุทธน่ะ พิมพ์มาให้ด้วยดิ แม่ถ่ายรูปด้วย
<laughs> พี่ๆท่านอยากให้ถ่ายรูปด้วยจัดให้เลยครับ อ่าสาธุครับผม
สาธุ
อ่ะตรงนี้เขาเรียกว่า ตำตำบลอะไรพี่
อ่ะปั๊ม อันนี้เหรอบ่อนอกเนี่ย
อ่า
ทุ่งโกทุ่งโก
บ่อนอก
ไอ้ทุ่งโกใช่
ทุ่งโกใช่ไหม
ยังไปทุ่งโกอยู่ยังไม่ถึงบ่อนอก
ไหมเออ
อ่าทุ่งโกนะครับ
ปั๊มปั๊มพีทีทุ่งโก
แต่ว่ามันก็อยู่ในเขต
ไม่ทุ่งโกทุ่งโก
ติดกับบ่อนอกแล้ว
บ้านบ้านทุ่งโกที่บ้านทุ่ง
ตอนนี้หลวงตาท่านพักที่ปั๊มพีทีทุ่งโกนะครับ
บ้านทุ่งโก
อ่าบ้านทุ่งโกนะครับญาติธรรมเนาะ ปั๊มพีทีบ้านทุ่งโก นะครับ สาวก็ติดตามชมกันเยอะนะครับ นี่มันเป็นบุญตาเพิ่นว่าโอ้ ครับญาติธรรมนะครับเนาะ สาวๆก็ติดตามกันเยอะท่านบอกนะครับ เป็นบุญตาของ อาญาติธรรมเราที่ได้ชมไหมนะครับเนาะ <laughs> อ่าครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ นะครับเนาะก็ไม่รู้นะครับ ว่าหลวงตาท่านจะเข้าที่นี่ไม่งั้นผมก็ อาจจะยังไม่เปิดเนาะเปิดแค่ได้แค่ปีเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ พอได้แจ้งญาติธรรมเนาะ นะครับ จะแวะพัก วัดกุยบุรีไหมคะ ยังตอบไม่ได้นะครับญาติธรรมเนาะให้รับชมไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ ผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวหลวงตาท่านออกจากปั๊มผมจะ ไลฟ์สดต่อ ครับผม กินตั้งแต่เช้าผมแล้วครับกินนิดหน่อย กินยัง ไปเอาอีกนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่นะครับ อ่า ผู้หมวดนะครับนี่ ผู้หมวดมือปืนผมนะครับญาติธรรม มือมือปืนมือปืนตั้มดั้มซิ่งนะครับนี่คนไหน นะครับ มาจ้อแจ๊จ้อแจ๊ผมให้ผู้หมวดจัดการให้เลย <laughs> ท่านขนหนังสือสวดมนต์นะครับเพราะท่านจะใส่หนังสือสวดมนต์ก็มาด้วยกันนะครับเนาะด้วยกัน พอไอ้ กับเขาวพอได้กินอยู่ได้ในหลังด้วยผม ครับผมบ่ฮู้ว่าหลวงตาจะแวะนี่ ผมมัน เขาห้องน้ำแล้วแล้วปุ๊บผมกับแวะไอ้ผมกับ มาลงมองข้างหน้าแล้วก็ไล่สดให้พี่น้องเบิ่ง มาว่าหลวงตาเขาปั๊มแล้ว ครับผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเนาะหลังจากนั้นหลวงตาท่านออกจากปั๊ม ผมก็จะ ไลฟ์สดอีกทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะเพราะว่ากลัวหลวงตาท่านพักนาน นะครับ หรือว่าจะทำอยากจะคุยด้วยก็คุยได้นะครับเนาะว่าเดี๋ยว จะขอ ลงก่อน
นั่งก็เหมือน
นะครับเนาะขอลงไลฟ์ก่อน นะพี่พิเชียรพี่สนธยาพี่น้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะพี่เนาะ ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม